วันนี้เราจะพาน้องโทโรไปเที่ยว เย้ พาโทโรไปนอนโรงแรมเจ็ดดาวราคาคืนหนึ่งหลายหมื่นมาก
เอ้ยมันมีด้วยเหรอ
พามาดูยางหน่อย
ๆทำไมครับ
ยางจะระเบิดแล้ว
หายระเบิดแล้ว
ระวังนะเดินทาง
แก้มันแตกแล้ว แก้มันแตกแล้ว ยามแก้มันแตกแล้วครับ เปลี่ยนสี่เส้นเลย
ก็คือที่เนี่ยน้องหมานะคะจะสามารถเข้าพักได้แค่คืนละสามตัวและคืนหนึ่งนะคะตกตัวละ สี่พัน ต่อคืนต่อตัว ไปเที่ยวเด็กจะได้ไปเที่ยวเด็กรู้ได้ไงเด็กรู้ได้ไง
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสองเด็กท่องโลกนะฮะวันนี้เราจะไปเที่ยวกันเย
เย้ อุ้ยเธอรถดมใหญ่เลยมีของหนูด้วยเหรอ
้ ทำไมเราจะไปเที่ยวกันยังไงนะครับผมวันนี้นะฮะเราไม่ได้พาเราสองคนไปเที่ยวผมกับวาวไม่ได้ไปเที่ยวแต่วันนี้เราจะพาน้องโทโรไปเที่ยวเย้โทโร
โทโรได้ไปเที่ยวโทโรได้ไปเที่ยว
นั่งนั่งคอยคอยคอย
โทโรไปถามโทโรจะไปเที่ยวไหม
ไปเที่ยวป่ะ
ไฮไฟว์
ไปเที่ยวไฮไฟว์โอ้โห
โอ้มันอยากมากเลย
ต้องบอกว่าน้องเนี่ยอายุจะสองปีแล้วนะครับผมน้องก็ไม่เคยได้ไปเที่ยวเลยน้องวาวเนาะนี่เป็นครั้งแรกที่เราพาน้องโทโรไปอีกเหตุผลนึงก็พาน้องวาวไปพักผ่อนด้วยเพราะน้องวาวก็ท้องนะครับผมห้าเดือนแล้วเดี๋ยวจะเที่ยวไม่ไหวกิมมิคของวันนี้คือพาโทโรไปนอนโรงแรมเจ็ดดาวราคาคืนหนึ่งหลายหมื่นมากๆอ่านะฮะ
เอ้ยมันมีด้วยเหรอ ปกติเราจะหายากมากๆโรงแรมหรูๆไม่มีอยู่แล้วให้น้องหมาเข้าแต่วันนี้เราจะพาไปดูกันว่ามีที่ไหนอ่าเราต้องแหวกแนว
ใช่ เออ
โอ้ยโอ้ยอยากอยากใส่มากเลยโอ้ไป
โอเคไป
ไปแล้วไป
พร้อมครับ ไปไปโอ้โห
จุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้โห
โอ้ยรักมาก ให้หมอบดิหมอบหมอบหมอบ
ก่อน มอบโทโร
โอ้หนูจะทำทุกอย่าง
ไปเราไปเถอะครับ ฮัลโหลนะครับตอนนี้เราก็กำลังแวะปั๊มน้ำมันนะครับผมในการ
ลูกค้ามาดูยางหน่อย
ทำไมครับ
ยางจะระเบิดแล้ว
หายระเบิดแล้ว
ระวังนะเดินทาง
แก้มันแตกแล้ว แก้มันแตกแล้ว ยามแก้มันแตกแล้วครับเปลี่ยนสี่เส้นเลยส่วนเจ้าโทโร่อยู่ตรงนี้ โทโร่ คอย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 ยังจะแตก
Crazyus อีกแล้ว
ทุกคนคือแบบว่าเกือบไปแล้วอ่ะอ้าว คื
มันเป็น
เราเกือบตายแล้วอ่ะทุกคนเห็นอยู่แล้วว่าเราไปแวะปั๊มเชลใช่ป่ะแล้วเราก็เติมน้ำมันเต็มถังแล้วเราก็ขอให้เขาช่วยเติมลมพี่พนักงานปั๊มอ่ะก็บอกว่าแบบน้องมาดูยางน้องเลยยางน้องจะระเบิดแล้วเราก็ลงไปดูเขาบอกเนี่ยแก้มยางแตกหมดเลยแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันหมดอายุไขแล้วมันจะระเบิดแล้วต้องไม่เปลี่ยนเลยนะถ้าน้องขับเร็วแล้วขับนานเนี่ยมันจะมีโอกาสระเบิดได้โอ้โหใจหายหล่นแวบเลยค่อยๆขับมาเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงมาถึงคอกพิทเพื่อที่จะได้ไม่มีปัญหาหน้ายางโดนกินหมดเลยยางแบบ
เหตุผลคือ
น่าจะยางคุณภาพไม่ดีมีเงื่อนไขสองเงื่อนไขครับคือไม่สี่ปีก็ขับมาแล้ว ห้าหมื่น โลแต่เราไม่เข้าสักเงื่อนไขเลย ห้าหมื่น
เออเราก็เลยไม่คิดเรื่องเปลี่ยนยางเลย
ซึ่งคือเลยก็เลยแบบไม่เคยเกิดขึ้นเรื่องนี้เลยอะไรเงี้ยแล้วความพีคกว่านั้นผมว่าเทวดาช่วยเราด้วยแหละใครไม่เชื่อเรื่องนี้คือผมแบบผมเชื่อแล้วทำไมผมถึงแวะเข้าไปในปั๊มน้ำมันล่ะจริงๆแล้วน้ำมันไม่หมดน้ำมันอ่ะมี
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะพอเห็นปั๊มอยู่ไกลแล้วแบบเติมดีป่ะวะคือแบบจู่ๆก็มีเหมือนมีอะไรแบบเหมือนเหมือนทำไมถึงอยากเข้าปั๊มเหลือเกินอะไรเงี้ยพอถึงหน้าปั๊มอีกแค่แบบห้าสิบเมตรอะเติมดีกว่าเว้ยช่างมันเอาให้เต็มจะได้สบายใจเหลือให้เราหักเข้าไปเลยแล้วระหว่างเติมน้ำมันก็ไม่ได้คิดอะไรสักพักนึงเติมลมยางด้วยดีกว่าว่ะคือคิดอยู่ๆก็คิดเรื่องลมยางขึ้นมาพอพี่เขามาดูมาดูปุ๊บเฮ้ยน้องมันจะระเบิดแล้วแล้วประจวบเหมาะทุกอย่างมันประจวบเหมาะมากพอเสร็จแล้วน้องวาวอ่ะตื่นมาใช่ไหมน้องวาวน้องวาวเขาก็บอกว่าน้องวาวฝันเรื่องระเบิดนะ
ได้ยินเสียงระเบิดในฝันแบบ
ต้มใช่ไหมแล้วประจวบเหมาะนั้นคือนี่คือเวลาสี่โมงเย็นทุกคนแล้วห้าโมงครึ่งอ่ะพวกร้านต่างๆก็จะปิดแล้วใช่ป่ะแต่เราเจอตอนสี่โมงกว่าสี่โมงสิบอ่ะอีกยิ่งกว่านั้นคือจากนั้นมาตรงนี้แค่สิบนาทีมันสุดยอดมากเลยเพราะฉะนั้นคือเราก็เลยแบบรอดตายนะครับผม
ปั๊ม รถเข็นโทโร่นะคะต้องขออภัยโทโร่และท่านผู้ชม <laughs> เนื่องจากเป็นรถเข็นตอนวัยเด็กของเขาเพราะว่ารถเข็นตอนวัยโตของเขาอ่ะ
เล็กแล้ว ยางระเบิดเหมือนกัน
ยางก็ระเบิดแล้วยางเป็นอะไร
ความโก๊ะของพ่อ
เออ
เอายางไปเติมลมแล้วไปเติมแบบเยอะมาก
ก็ระเบิด
ตุ้มยางระเบิด
<laughs>
แบบอือหือ
ก็เลยต้องแบบว่าใช้ชั่วคราวค่ะลูกแล้วมารอเติมลมยางครับผม
เปลี่ยนยางเรียบร้อยแล้วครับสี่เส้น ตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันอีกรอบนึงครับผมเย่ เฮ้ยน้องวาวย้ายมานั่งข้างหน้ากับผมแล้วนะครับผม
เพราะว่าคิดถึงมากเลย
เอ้ยยะตอนนี้โทโร่นั่งอยู่ข้างหลังคนเดียว
อยู่ไหนไงวะ แน่เลย
เดินแน่ๆ
โทโร่หาย
ถึงแล้วครับทุกคนถึงแล้วโอ้มืดเลยมาถึงแล้วมืดเลยนะครับ
ไปนอนไหนเคยคุ้มไหม
ไม่เคยอ่ะมาถึงก็กี่โมงแล้ววะ
ประจำ
ทุ่มกว่าแล้วครับทุ่มกว่าแล้ว
มีหมีร้องคือเขาจะรู้ตลอดเวลาที่ถึงไหนอะไรเงี้ยเขาจะร้องแล้วว่าแบบอย่าทิ้งเขาไว้ในรถนะอย่าเอาเขาไปด้วยนะทุกครั้งแต่เมื่อกี้คือหลับปุ๋ยมาตลอดสามชั่วโมงหลับแบบหายไปเลยไม่ได้ยินเสียงหมาเลยเฮ้ยโทโร่ยังอยู่ไหมเนี่ยก็หันไปเรียกโทโร่โทโร่โทโร่ก็ตะกุยขึ้นมาแล้วนะคะโทโร่โทโร่จะไปไหมหรือหรือว่าปล่อยโทโร่ไว้ในรถดี วันนี้เราก็มานอนที่โรงแรม Cross Two นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวไปคุยกันในห้องดีกว่าเพราะในนี้มันค่อนข้างจะมืดนะคะ
Tell me where you came from. This doesn't make sense at
ไปห้องกัน let's go
You've been by my side all along. Feels
เย้ตอนนี้เราก็ถึงห้องแล้วนะคะ คือเมื่อกี้โทโรวุ่นวายมากๆเลย ลงจากรถเข็นนะ วิ่งแบบสำรวจทุกอย่าง ปกติโทโรจะเป็นหมาที่ฉี่เป็นที่เป็นทาง แต่พอแบบมาเจอที่ที่แบบว่าน่าจะได้กลิ่นหมาก่อนหน้านี้เยอะมากเลยเขาก็แบบไล่ฉี่จองที่อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็เลยใส่แพมเพิร์สแล้ว
เติม
ก็เดี๋ยวจะพามาดูห้องนะว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งเป็นโรงแรมที่ friendly สำหรับน้องหมานะคะ และเป็นโรงแรม ห้า ดาวด้วย มีน้องหมามาด้วยเนี่ย ก็จะต้องเพิ่มตัวละ หนึ่งพัน บาท ถ้าเพิ่มตัวที่สองก็เหมือนจะ หนึ่งพันห้าร้อย สักอย่างหนึ่งนะคะ นี่เข้ามาก็จะเป็น feel แบบว่าหินหินอะไรประมาณป่าๆหน่อย
ป่าป่า อยู่ในป่าอะไรเงี้ย
ใช่ อันนี้ห้องน้ำโทโรข้างนอกจะเป็นสระว่ายน้ำนะคะเดี๋ยว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าว่ากัน
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่นอน มีที่นอนสำหรับน้องหมาด้วย แต่บอกเลยถ้าให้โทโร่นอนน่าจะไม่นอนน่าจะกัด ก็จะมีผ้าอาบน้ำน้องหมาด้วยนะ เหมือนกับถ้าน้องว่ายน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็แบบมาเช็ดตัวเขาไปเล่นทะเลอะไรอย่างนี้นะคะ มีของเล่น มีอาหารน้อง มีขนมน้องน่ารักมากๆ ห้องที่นี่คืนละประมาณ เจ็ดพัน บาท <laughs> ตรงนี้ก็เป็นโซนมินิบาร์ นี่นะคะ แล้วก็มินิบาร์เสียตังค์นะคะ
ปิดไปปิดไปเดี๋ยวจะปิดไป
ปิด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  ซึ่งวันนี้ที่เรามาที่นี่นะคะ เป็นคืนแรกและนอนที่นี่คืนเดียว และพรุ่งนี้เราจะเปลี่ยนโรงแรม ไปโรงแรมที่หรูขึ้น อันนั้นเป็นโรงแรม เจ็ด ดาว โรงแรมพรุ่งนี้ สองหมื่น กว่าบาทนะคะ แล้วพาน้องหมาเข้าได้ และเสียค่าห้องให้น้องเนี่ย คืนละ สี่พัน บาท จ่ายไปประมาณ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน เพื่ออีเจ้าอ้วนนี้นะคะ นี่เป็นห้องน้ำห้องน้ำมีที่อาบน้ำ indoor outdoor เผื่ออยากจะโชว์เอ่อฟ้าดินอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะ
ซิกแพค
ทั้งหมดสำหรับห้องนะคะ แต่น้องว่าหิวมาก
อืม
น้องว่าจะพาทุกคนไปกิน
ไป
ตอนนี้นะคะ อาหารของเราก็มาแล้ว เฟรนช์ฟรายจ้ะคะ เราจะมารีวิวเฟรนช์ฟราย
นะฮะเรามาเที่ยวทะเลนะครับผมเรามากินเฟรนช์ฟราย
เขาเรียกว่าเป็นอาหารพื้นบ้านพื้นเมือง
อีกเมนูหนึ่งต้องกินที่หัวหินเท่านั้นนะฮะที่อื่นไม่มีเลยนะครับผมข้าวผัดปลาทู
ข้าวผัดปลาทู นี่
เมนูถัดไป pork chop นะครับเมนูที่หากินได้เฉพาะที่นี่นะครับ
นี่กุ้งย่างบาร์บีคิวครับ
ว้าวอันนี้แหละค่อยเหมาะกับหัวหินหน่อย
ที่นี่เขามีอาหารโทโร่ด้วยนะ หมายถึงอาหารน้องหมา คือเปิดเมนูหน้าสุดท้ายจะเป็นเมนูน้องหมา พี่หนึ่งจะลองกินอาหารโทโร่ก่อนไหม
ฮะมาแล้วครับอาหารน้องหมา
นี่เป็นน้ำของน้องครับ
เอาน้ำก่อนใช่ไหมฮะ
มา ไหนรีวิวซิ ไหนไหนบอกซิอร่อยไหม
อืมหืม
อร่อยปะ
นี่มันหมูจริงๆใช่ป่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมมันนุ่มอย่างเงี้ย
ถามเขาอีกทีดิ ว่าเป็นเนื้อหรือหมูถาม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 
กินก่อนไม่รู้ไม่ผิด
กุ้งอร่อยมากรสชาติอร่อยมากแน่นมากอันนี้นะคะเป็นข้าวผัดซอสทูปลาทู อืมกลมกล่อมมากอร่อยกว่าแม่ทำอีกอะ <laughs> อืมกินแล้วนะ
เอ้ยไม่ใช่
<laughs> อาหารน้องน้องโทโร่
เย้
น่ารักมากเลยปลาแซลมอนต้มกับไข่ข้นข้าวโอ๊ตนะคะซึ่งมันเป็นอาหารที่ไม่ได้เป็นอาหารคนอะไม่เค็มไม่อะไรคือต้องจืดๆมามาแล้วขนมหวาน
อันนี้คือวิถีคนผอมนะครับ
ก่อนให้โทโร่กินก็ขอกินขนมกันแล้วกัน
อร่อยเลยนะโทโร่มากินฟินอย่างนั้นนะฮะ โทโร่ กินแต่แซลมอนด้วยหมาปากสูง
Good morning ตอนนี้เราก็ตื่นเช้าอันสดใสแล้วนะคะไม่
ไม่เช้าค่ะเที่ยงแล้วค่ะ
เที่ยงแล้ว พร้อมจะออกไปนะคะโรงแรมต่อไปแล้วแต่ก่อนที่จะไปเราจะพามาดูว่าพูลวิลล่าที่นี่เป็นยังไงคะนี่ก็จะเป็นแบบนี้
นี่ครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับสระว่ายน้ำส่วนตัวที่อยู่ข้างนอกนั่นเอง
ใช่แต่เราไม่ค่อยออกไปเพราะว่ามัน
ร้อนมาก
มันร้อนแล้วเราก็กลัวสัตว์น้อยใหญ่นะคะงั้นก็เราก็จะไปโรงแรมถัดไปแล้วเย้ let's go
ซึ่งกิมมิคของโรงแรมถัดไปเป็นโรงแรมที่จริงๆแล้วเป็นไฮไลท์ของตอนนี้
คลิปนี้อันนี้คือก็แค่แบบว่า
มารอ
มารอเพื่อที่จะไปโรงแรมนั้นนะคะเพราะโรงแรมนั้นเนี่ยคืนละ สองหมื่น กว่าบาทนะคะแล้วเป็นโรงแรมเจ็ดดาวที่แทบจะหรูที่สุดในหัวหินเลย Let's go ไปกันดีกว่า
ตอนนี้เรากำลังไปที่วีวิลล่าคือน้องวาวเนี่ยเขาจะบอกเสมอว่าแบบพี่หนึ่งวีวิลล่าเนี่ยนะเป็นโรงแรมที่ดีที่สุด อาหารเช้าอร่อยที่สุดในในโลกนี้เลยไม่ว่า
หมายความว่าน้องไปประเทศไหนก็
น้องวาว สู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าโรงแรมที่น้องวาวบอกว่าชอบที่สุดเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงหรูยังไงได้ข่าวว่าน้องวาวจ่ายไปคืนละสองหมื่นกว่าบาทเกือบสามหมื่นนั่นเองแต่ดีด้วยนะเพราะว่าเป็นโรงแรมที่ให้โทโรเข้าได้อ่า
ใช่ ปลื้มมากเฮ้ยพี่หนึ่งมันใช่ไหมเนี่ยมันน่ากลัวมากเลยอะทางแบบว่าเหมือนรถตู้จะไม่ผ่านเลยอะ ดูดิดูดิ
แคบมาก ถึงแล้ววีวิลล่าเย้
ถึงแล้ ว
ตอนนี้เราก็กำลังพาน้องโทโรไปที่ห้องกับคุณแม่ อันนี้คือห้องเราหมดเลยครับ
ครับ
อู้สวย
ด้านในจะเป็นที่นอนของน้องนะครับ
มีห้องน้ำให้โทโรด้วยครับ
เรามีพี่ butler ส่วนตัวดูแลด้วยนะคะ
พี่ชื่ออะไรครับ
เล็กครับ
พี่เล็ก
โทรหาได้ตลอด
โอ้โหอันนี้เป็นมือถือของทางโรงแรมเหรอครับ
ทางโรงแรมครับที่ของเราทุกอย่าง
ถ้ามันหายไปเป็นอะไรไหมฮะ
ถ้ามันหายไปเป็นไรไหมฮะ
เป็นห้องออกไปติดกับสระน้ำครับ มีฝักบัวเราลงเล่นน้ำแล้วก็มี
อ๋อ
ว้า
ห้องได้เลยครับ
ว
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับพี่ครับ
ครับครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไงคะพี่หนึ่งชอบไหม
ชอบ
บอกแล้วว่าแบบมันคุ้มค่ามากๆนะ ก็คือที่เนี่ยน้องหมานะคะ จะสามารถเข้าพักได้แค่คืนละสามตัวสามตัวหมายถึงว่าทั้งโรงแรมนะ หมายความว่าสมมติถ้าเราจองแล้วเราต้องโทรมาบอกเขาเลยว่าเรามีน้องหมามา แล้วเขาก็จะจองไว้ให้เรา แล้วสมมติถ้ามีลูกค้าคนอื่นมาแล้วแล้วโควต้าสามตัวแล้วอ่ะ คืนนี้ลูกค้าคนนี้ก็เอาหมาเข้ามาไม่ได้แล้ว และคืนหนึ่งนะคะ ตกตัวละ สี่พัน ต่อคืนต่อตัวนะคะ เรียกได้ว่าแทบจะเท่าค่าห้องเลย อุ๊ย ไอ้นี่มาเสิร์ฟแล้วไฮที
อันนี้เป็นบริการเสริมฮะต้องเพิ่มเนาะ
ใช่ครับ
อ่า
เพิ่มครับ
เสร็จแล้วคือเราจะเอานี่ลอยในน้ำใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วมันจะไม่ร่วงใช่ไหมฮะ
ไม่ร่วง
ไม่ร่วงครับ
เราก็ต้องรอดีๆ ระวังตกน้ำ <laughs> พี่หนึ่งเกือบตกน้ำ อุ้ย มีตัวอะไรอยู่ในนั้นทุกคน นอนเป็นคุณชายในนั้นลูก มาถึงแล้วก็จะเจอกับห้องนั่งเล่น นี่นะ จริงๆ เออพอละ อันนี้คือ afternoon tea ของเราที่สั่งไปเซตละพันเจ็ดร้อยกว่าบาท เอารสอะไรดีนะ เอารสนี้ กินซิว่าอร่อยไหม อืม อร่อยมากเลยรสกล้วย
เอา
อ่า กัดนะไม่ให้กินทั้งอัน ไปหรอกค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นโซนน้องหมาที่เขาเตรียมไว้ให้เรา นี่นะคะ พอมาถึงก็จะเป็นโซนมินิบาร์ พวกชากาแฟฟรีหมดเลย
เอาอะไรที่เราเสียตังค์เราก็จะไม่กินนะ
ใช่ค่ะ
ปิดไปปิดไปเสียตังค์ปิดไป
นี่เข้ามาก็จะเป็นห้องนอน เปิดวิวสระว่ายน้ำ อันนี้เป็นประตูที่ออกไปสระว่ายน้ำอีกทีเหมือนกัน นี่
โอเค
แต่น้องชอบห้องน้ำมาก เพราะว่าห้องน้ำมีเป็ดด้วย นี่เป็ดลอยน้ำนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องว่าจะมา bath bomb โซนแยก shower นะคะพี่หนึ่ง แยก shower นี่แล้วก็
แทนแทน
แยกโถส้วม แทนแทน มีที่ทาเล็บด้วย
โอ้มีที่ทาเล็บด้วยเหรอ
อืมมีที่ทาเล็บด้วยนะคะ
เนี่ยเราก็จะอยู่ในห้องสองหมื่นให้คุ้มค่านะครับผมก็
ใช่
ขากลับเราอาจจะหยิบพรมไปหยิบพวกแบบว่าทีวงทีวีไปก็คุ้มแล้วเนาะ
ถูก แล้วอันนี้เราก็สั่ง private barbecue กันมานะคะเพราะว่า
อ่า
ช่วงนี้นะคะ เราก็ต้องดูแลตัวเองไม่ค่อยอยากจะไปกินร่วมข้างนอกเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าอร่อยไหมเพราะบอกเลยว่าอาหารที่นี่อร่อยมากนะคะ
โอเค
ต้องไปเปลี่ยนชุดแล้ว บ๊ายบาย ไปเจอกันที่สระว่ายน้ำจิ้ง ทำไมในรูปเขาแบบว่ามันอยู่ตรงเอวอ่ะ อันนี้มันอยู่ตรงหน้าหมดเลยอ่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็จะกิน high tea party แล้วก็ว่ายน้ำไป เกาะมันไปมันเนาะจะไม่ถึง <laughs> คือเรากินข้ามมือเราเลยอย่างเงี้ย ก็ล้างน้ำไปเลย
เจ็ดน่าเกลียดขอโทษพี่พี่พี่วีวิลล่าด้วยนะครับ
พี่หนึ่งมาเล่นกับหนูเร็วหนูเหงา
เยอะมากโอ้กินยังไงหมดวะเนี่ย
ตอนแรกเขาให้เราเลือกว่าจะเอาหนึ่งเซตหรือสองเซตนะคะ ซึ่งนี่คือหนึ่งเซต
นี่คือหนึ่งเซตแล้วนางบอกว่าพี่หนึ่งสองเซตไหมตาย
แล้ว แล้วเสร็จแล้ว แล้วน้องออก็แบบว่าพี่หนึ่งเลือกหน่อยว่าจะหนึ่งเซตหรือสองเซตดี คือสรุปแบบจ้ะตามนั้นเลย ตอนนี้นะคะเราก็กำลังมี private dinner กันสองคน โดยที่โทโร่ผู้เป็นกอขอคออยู่ข้างในไปเลย
เย่
ถามว่าเนื่องในโอกาสอะไรไอ
เนื่องในโอกาสที่นาวามา
เนื่องในโอกาสที่เรามีเบบีแล้วกันนะ
อันนี้นะฮะเป็นพวกกุ้งกับเอ่อ lobster นะฮะปลาหมึกปลาหมึกหอยเหย น้ำจิ้มครบนะครับแล้วก็เป็นปูปลาหมึก
มา
ขนมปัง
ทั้งหมดนี่นะคะแค่ สามพัน บาทเอง แต่เองที่ว่านี่คือใช่มันแพงสำหรับการกินอาหาร แต่สำหรับการ private dinner barbecue ในโรงแรมหรูมันถือว่าราคาดีมาก
ถูกถูกเพราะเราเคยกินเจ็ดพัน
เพราะว่าเราเคยกินแบบว่า เจ็ดพัน อันนี้ข้าวผัดปูนะคะ อื
work ไหม
ม
work เลยเหรอ
อร่อยมากเลยอ่ะ บาร์บีคิวนะคะ อืม หมูนุ่มมากเลย เดี๋ยวจิ้มบาร์บีคิวก่อน อืม อ่า
ระวังไม้
อืม มันนุ่มมาก
คนถ่ายไม่ไหวแล้วครับหิวครับ
อาหารทะเลเดี๋ยวค่อยแกะนะคะทุกคน
เออเดี๋ยวค่อยว่ากันนะทุกคนคนถ่ายขอไปกินก่อนนะผมขอไปกินก่อนนะ
Hello good morning ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปกิน breakfast กัน breakfast ที่อร่อยที่สุดนะคะ ในบรรดาโรงแรมทุกโรงแรมแต่ว่า ไม่รู้ว่าตอนนี้จะยังเป็นแบบนั้นหรือไม่ไปดูกัน ตอนนี้นะคะเราก็ตักอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว นี่คือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่เรากิน เราก็จะมาเริ่ม part แรกกันก่อน คืออยากจะบอกว่าชอบอาหารเช้าที่นี่เพราะว่าเขาใส่ใจนะคะ มันเป็นความใส่ใจที่แบบส่วนใหญ่อาหารเช้าโรงแรมจะแบบว่าไม่ได้ใส่ใจคือเหมือนกินแค่ให้อยู่ได้ กินแค่อิ่ม หรืออยู่ในจุดที่อร่อยปกติ แต่ที่นี่คือแบบเขาแบบว่าทำสดแล้วก็แบบมีซูชิมีทุกอย่างที่แบบทำออกมาอร่อยอ่ะ เดี๋ยวจะมากินกันแล้ว แล้วก็วิวนะคะ ก็สวยมากเลยนี่ชอบที่นั่งเขามากเลย นั่งตรงนี้แล้วก็มองทะเลไปด้วย ตอนนี้เราก็จะพาน้องโทโร่นะคะ มาหน้าทะเล มาเล่นทะเลทันทีตอนนี้เรายังอยู่ที่โรงแรม จะพาเขามาวิ่งเล่นที่ทะเล ไปกัน เมื่อกี้คือร้อนมาก ร้อนแบบร้อนจนถ่ายคลิปไม่ไหวนะคะ แล้วก็แบบดูแลโทโร่เพราะเขาร้อนง่ายก็แบบเอาผ้าเปียก
เป็นความรู้หน่อยครับเป็นความรู้หน่อยว่าแบบถ้าหมาแบบเป็นพันธุ์อย่างเงี้ยจะต้องทำไง
อุ้ม เอ่อ ก็คือก็คือห้ามตากแดดนะคะ
ระหว่างที่ร้อน
ให้เขาอยู่ในร่มตลอด และอากาศก็ยังอบอยู่ ก็ให้เขากินน้ำเย็นตลอดเวลากับ
อืม
ให้เอาผ้าเปียกเช็ดอุ้งเท้าไว้ แล้วเขาก็จะอาการดีขึ้นนะคะ แต่ว่าโทโร่ก็คือกันไว้ก่อน ก็คือจะคอยแบบเช็ดอุ้งเท้าเขาตลอดนะคะ เขาก็จะเย็นตลอดเวลา จะไปเล่นทะเลกัน
ดูทุกคนดูไอติมหลากสีพาหมาเดินเล่น อย่าวิ่งเยอะท้องอยู่
เรายังคงอยู่ที่เดิม เย้นะคะ เพราะว่าเราดินเนอร์ไปเลยนะคะ จะได้ตอนกลับก็คือกลับยาวเลยไม่ต้องแวะไหนแล้วนะคะน้องว่าสั่งปลาเขาเรียกว่าเป็น signature ของที่นี่นะคะ
ซีบัส
Pan-seared sea bass อ่ากินปลาบำรุงตัวน้อย แล้วก็มีสปาเกตตี้ เป็น signature ของที่นี่เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูซิว่าจะอร่อยไหมจ๊ะ อืม อร่อย เป็นสเต็กปลากระพง เอาสปาเกตตี้มาลองหน่อย ให้คนดูดู มันคือสปาเกตตี้พริกแห้งนั่นแหละ แต่เป็น signature ของเขา อร่อย อืม เอ วันนี้นะคะ เราก็จะต้องกลับแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เราพาโทโรมา พาทุกคนมาเที่ยวกับเรากับน้องโทโรด้วยนะคะ แล้วก็แบบมาดูประสบการณ์ใหม่ๆของการพาน้องหมามานะคะ ซึ่งเรามาที่เนี่ยสองโรงแรมนะคะ ซึ่งตอนแรกเราไป ห้า ดาวก่อนคือ Cross to กรุยบุรีรีสอร์ท ข้อดีของเขาก็คือเป็น dog friendly อย่างแท้จริง แต่ว่าถ้ามาช่วงหน้าฝนก็อาจจะเจอสัตว์โลกน่ารักที่ Cross to เนี่ยมันค่อนข้างจะอยู่เป็นรีสอร์ทเป็นเหมือนป่าในห้องเนี่ยเขาจะมีโขดหินเยอะมากนะคะ
ในป่า
แล้วประสบการณ์ของเราในครั้งนี้คือเราอะเจอตะขาบไงเจอตะขาบยักษ์ตัวใหญ่เท่าแขน แล้วเป็นตะขาบยักษ์มีพิษนะคะ ที่สามารถกัดคนตายได้เลยเหมือนที่ข่าวออกก็คือเป็นตะขาบยักษ์ที่มากับน้ำเลยมากับหน้าฝนเยอะ พอคืนต่อมานะคะ แล้วก็มานอนที่วีวิลล่าที่นี่เป็นโรงแรม เจ็ด ดาวนะคะ คืนหนึ่ง สองหมื่นสองพัน นะคะ แล้วก็ถ้าเอาน้องหมามาอย่างที่เขาบอกว่า สี่พัน บาทต่อตัวต่อคืน ก็คือตกคืนละ สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน สำหรับรอบนี้นะคะ คือชอบที่สุดเลยก็คือวีวิลล่านะคะ ก็อยากจะมาอีกแบบว่าจัดเต็มแบบสามวันสองคืนอะไรเงี้ยเดี๋ยวขอไปหาตังค์ก่อน แต่แน่นอนว่าการพาน้องหมามาเราก็ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์อยู่ในเงื่อนไขของโรงแรมที่กำหนดไว้นะคะ หรือการไปร้านอาหารต่างๆ ก็ต้องดูที่น้องหมาเขาได้แล้วก็ต้องดูแลเขาอย่างดีนะคะ ไม่ใช่ว่าให้เขาฉี่อื้อเรี่ยราดนะคะ เราก็ต้องมีแพมเพิร์สให้เขามีคนอื่นด้วยก็ใส่รถเข็นปิดมุ้งไว้นะคะ มันก็จะทำให้ไม่รบกวนคนอื่นเนาะถือว่าทริปนี้หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับเราสามคนและหนึ่งตัวนะคะ หวังว่าจะสร้างรอยยิ้มให้กับทุกคนได้นะคะ ที่สำคัญนะ อย่าลืมกดไลค์กด love กด subscribe กดทุกอย่างเท่าที่จะกดได้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ มีอะไรคอมเมนต์มาเลย
Subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะครับ บ๊ายบายครับ
ฮัลโหลบ๊ายบายกล้องหน่อยฮัลโหลแล้วแล้วลูกอืมอืม
สำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบคลิปของเรานะครับในช่อง Crazyus ของเรานะครับ อย่าลืม
กดติดตาม
เอ้ย กระดิ่ง เอ้ย subscribe กดไลค์ กดแชร์
กดไลค์
กดแชร์
กดทุกอย่างเท่าที่จะกดได้ด้วยนะคะ
และเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับ แล้วเราจะพาทุกคนไปบ้านไปกินไปเที่ยวไปดูไปทุกอย่างในทั่วโลกเลยครับ
โอเค
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ